เสร็จแล้วนะคะไฮยาลูรอนคอนเซนเทรตเซรั่มของเราอันนี้ก็จะเป็นที่อิฟพัฒนาสูตรไว้นะคะแล้วตอนนี้ก็ออกมาเป็นโปรดักต์เรียบร้อยแล้วไฮยาลูรอนคอนเซนเทรตเซรั่มของอีฟนะคะที่อิฟจะให้ดูเนือ้อเขาจะค่อนข้างเป็นสีเหลืองอ,อ่อนๆนี่ดดเข้มข้นมากนะคะทันทีที่ทาปุ๊บเนี่ย เขาจะให้ฟิลลิ่งนุ่มลื่นทันทีนะคะอย่าเชื่อจนกว่าทุกคนจะได้ลองให้ยารอนคอนเสิรตเซรั่มของอิมเนี่ย เขาจะมีโมเลกุลของไฮยาลูรอนเนี่ยถึง8โมเลกุลด้วยกันนะคะซึ่งแต่ละโมเลกุลเนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่เล็กใหญ่ไม่เท่ากันโมเลกุลเล็กเนี่ยก็จะซึมลึกลงได้ล้ําลึกกว่าโมเลกุลใหญ่นะคะส่วนโมเลกุลใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่ผิวชั้นบนนะคะคอยทําหน้าที่เคลือบผิวไม่ให้น้ําในผิวเนี่ยระเหยเออกไปทําให้ผิวเนี่ยเกิดการสูญเสียแล้วก็ผิวแห้งได้ง่ายนะคะอันนี้เป็นจุดเด่นของไฮยาลูรอนของอีฟนะคะที่ ที่มีโมเลกุลถึง8โมเลกุลด้วยกันนะคะแล้วแต่โมเลกุลเนี่ยก็จะแทรกซึมลงทุกชั้นผิวเลยนะคะก็ <S <S จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความเต่งตึงอิ่มฟูนะคะ <S <S และที่สําคัญดูอิ่มน้ําเพิ่มขึ้นด้วยพอผิวทุกชั้นมีความเต่งตึงอิ่มฟูแล้วเนี่ยก็จะทําให้ริ้วรอยความแห้งกร้านต่างๆนะคะค่อยๆลดเดือนไปได้อ <S <S ีกด้วยนะคะและที่สําคัญเมื่อผิวมีความชุ่มชื้นแล้วนะคะก็จะทําให้ผิวเราเนี่ย แข็งแรงแล้วก็เกิดอาการแพ้ยากขึ้นด้วยนะคะพราะอาการระคายเครื่องต่างๆก็จะเกิดขึ้นยากด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ไฮยาลูรอนแค่8ชนิดเท่านั้นนะคะอีบยังเลือกใส่ไกลเซอริลไรเซนตนะคะซึ่งเป็นสารสกัดจากชาเอมเทศตัวนี้คืออิบจะชอบมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมมายาวนานมากเพราะว่าเขาเนี่ยมีฤทธิ์ในเรื่องการลดการอักเสบระคายเคืองได้ดีมากนะคะลดอาการแพ้ผดผื่นคัน,คานอาการดรอยแดงต่างๆนะคะซึ่งตัวนี้จะเหมาะสําหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากถึงมากๆๆที่สุดนะคะเป็นสารสกัดจากชาเอมเทศสมุนไพรของบ้านเรา ะะตัวต่อมาค่ะเป็นตัวอะโลเวย่า 200x จะมีสารสำคัญเยอะมากกว่าอะโลเวย่าชนิดอื่นๆนะคะเพราะว่าเขาจะมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการสกัดนะคะซึ่งการสกัดของเขาเนี่ยจะทำให้ได้สารสำคัญที่เยอะมากนะคะอโลเว่าของเราเนี่ยก็จะไม่เหมือนอะโลเวย่าทั่วไปนะคะคือเขาจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบ เบนววมแดงอะไรอย่างนี้แต่อะโลเวย่ลาของเราเนี่ยจะทําให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ซึมลงผิวได้ดีกว่าอะโลเวย่ลาชนิดอื่นๆตัวต่อมานะคะ Natural H g ์โรเฮีเอทิฟใสเนี่ยเขาสกัดจากถั่วหมักนะคะแล้วก็รากหญ้าแดงญี่ปุ่นจะหมักด้วยจุลินรีย์ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของเพิ่มศักยภาพการซึมเข้าสู่ผิวนะคะและยังทําให้ผิวนุ่มลื่นทันทีหลังจากที่เราใช้เซรั่มไฮยาลูรอนคอนเซนเทรตตัวนี้ ะะและตัวต่อมานะคะในาอาซินามยนายในอาซินามายหรือวิตามิน b 3เนี่ยอิฟใสในเปอร์เซ็นต์ของการให้ความชุ่มชื้นนะคะนอกจากที่เขาจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อลลาสตินนะคะทำให้ผิวมีความยืดหยุน่นอินฟูแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยและตัวสุดท้ายที่ไม่พูดไม่ได้เลยตัวนี้เป็นสารสกัดที่อิฟเพิ่งไปค้นพบงานวิจัยของเขานะคะซึ่งเขาเนี่ยเป็นสมุนไพรเหมือนกัน,นะคะแต่เป็นสมุนไพรของประเทศ ะะมีชื่อว่าบรอดนั่นเองเขามีงานวิจัยว่าเขาสามารถช่วยลดอาการระคายเคืองและลดรอยแดงได้ดีมากนะคะหากใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศวันนี้เราพร้อมแล้วค่ะส่งมอบสินค้าดีๆมีคุณภาพให้กับลูกค้าแล้วนะคะ